ทำไม Miss Universe Cambodia ถึงมักชอบมีปัญหาด้านวัฒนธรรมและการคัดลอกผลงานความเป็นไทยมาเคลมเป็นของตัวเองเหลือเกิน เรื่องนี้มีคำตอบค่ะ
YWORLD
กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอีกแล้วระหว่างไทยกัมพูชา เมื่อเลินนาน Miss Universe Cambodia ปี 2018 ที่คนไทยน่าจะจำกันได้ดีว่า เธอคนนี้นะคะเคยมีวีรกรรมกับประเทศไทยไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของวลีที่ใช้ด่าคนไทยว่า I pity you so much การกล่าวเคลมชุดไทย รวมถึงการบอกว่ามวยไทยคือการก๊อปปี้ขแมร์พร้อมทั้งประกาศกร้าวว่าชาตินี้จะไม่มาเหยียบประเทศไทย ได้ทำสิ่งที่ชวนให้ชาวเน็ตไทยและทั่วโลกต้องตั้งคำถาม โดยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เธอได้โพสต์ภาพ Facebook ที่ทำให้ดูย้อนแย้งกับสิ่งที่เธอพูดบ่อยๆ เกี่ยวกับไทย โดยภาพนั้นนะคะ เป็นภาพที่เธอได้สวมใส่แนวเสื้อผ้า ลุคเครื่องแบบรวมถึงการโพสท่าเนี่ยช่างเหมือนกับลิซ่า BLACKPINK เป็นอย่างมากค่ะ ทั้งนี้หากหลายท่านยังจำกันได้ ชุดที่ลิซ่าได้ใส่นี้ เป็นช่วงที่ลิซ่าได้เป็น brand ambassador คนสำคัญ ที่เข้าร่วมชมโชว์ Mediterranean High Jewelry Collection จากแบรนด์จิวเวลรี่ชั้นสูงของบูการีซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในอิตาลี โดยครั้งนั้นนะคะลิซ่าเสิร์ฟลุคสวยหรูในเดรสยาวปาดไหล่สีดำขับของอันโตนิโอริวามิราโนพร้อมกับเครื่องประดับสุดตระการตาไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอต่างหู แหวนอัญมณีสีมรกตและกำไลข้อมือลายงูเซอร์เพนทีเรียกว่าสวยสะกดจนใครๆก็ต้องตะลึง ดังนั้นในภาพของเลอนาร์ดที่ปรากฏอยู่บน Facebook ของเธอ จึงถูกชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการลอกเลียนแบบหรือไม่ โดยเฉพาะกับชาวเน็ตคนไทยที่ได้มีการเข้าไปทักท้วงเธอ ถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญาที่อาจจะตามมาด้วย ซึ่งเลอนาร์ดก็กลับตอบโต้กลับไปว่า ก็ฉันชอบลิซ่า แล้วทำไมฉันถึงจะเลียนแบบลิซ่าไม่ได้ คนไทยมีปัญหาอะไรหรือ พร้อมกับใส่อิโมจิหัวเราะกลายเป็นว่าเรื่องนี้กำลังสะท้อนว่าเธอยังไม่เข้าใจเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือไม่ ซึ่งก็ต้องมาลองดูต่อไปว่าเธอจะโดนฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์จากเจ้าของแบรนด์เหล่านั้นหรือเปล่า นั่นคือเรื่องแรก แต่กลับกันคนที่ชอบพูดจาเหยียดไทยแบบเธอทำไมถึงทำอะไรย้อนแย้งเช่นนี้ หรือเอาเข้าจริงๆ ถ้าไม่มีข่าวว่านี่คือลิซ่าผู้ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก เธอก็คงจะหยิบเอาคอลเลกชันนี้มาเคลมว่าเป็นสไตล์ส่วนบุคคลของเธอ มากกว่าจะพูดแก้เก้อว่าเธอชอบลิซ่าหรือไม่ ก็คงเดายาก ว่าแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบรรดานางงามกัมพูชาส่วนใหญ่ เช่นนางงามในเวที Miss Universe Cambodia ถึงชอบมีดราม่ากับประเทศไทยบ่อยๆ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา สปป.ลาว มาเลเซีย กลับไม่เคยมีปัญหากับประเทศไทยเลยสักครั้ง เรื่องนี้มีการวิเคราะห์ไปต่างๆ นานาว่า เพราะเจ้าของลิขสิทธิ์หรือ National Director ของ Miss Universe Cambodia ไม่ใช่คนกัมพูชา แต่เป็นนอมินีชาวฟิลิปปินส์ชื่อลอมมี่ริโบออน ซึ่งเข้ามาถือลิขสิทธิ์การประกวดนางงามในประเทศกัมพูชาอย่างน้อย 4 เวทีได้แก่ Miss Universe Miss International Miss Asia Pacific และ Miss Tourism International แล้วประเด็นคือ ชาวฟิลิปปินส์ไม่ได้รู้ถึงปัญหาระหว่างประเทศไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นเลย ประมาณว่าถ้าจะให้พูดกันเชิงลึกเนี่ย พวกเขายังแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าชุดใดเป็นชุดประจำชาติไทยหรือกัมพูชา แถมยังสนับสนุนดราม่าให้เกิดขึ้นแบบต่อเนื่อง เพื่อสร้างกระแสให้กับเวทีของเขา ฉะนั้นการลอกเลียนแบบรวมถึงการเคลมความเป็นไทยจากกัมพูชา เช่นช่อดอกไม้ถ้วยรางวัลชุดราตรีและอื่นๆอีกมากมาย จนเกิดปมประเด็นให้ถกกันวงกว้าง ถือเป็นกลยุทธ์การโหมกระแสให้กับเวทีประกวดในกัมพูชาของ ND ฟิลิปปินส์รายนี้นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าผลกระทบของเรื่องนี้คือศิลปินหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ ที่ต้องมาเดือดร้อนกับประเด็นเหล่านี้ เพราะผลงานการออกแบบต่างๆ สามารถสร้างมูลค่าได้มาก อย่างเคยมีกรณีการออกแบบได้มูลค่าหลักแสน แต่ถูกทีมพี่เลี้ยงมิสแคมโบเดียก๊อปปี้ผลงานไปทำชุดทำให้มูลค่าตกลงอย่างน่าใจหายและขายไม่ออก ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย โดยเฉพาะกับการกระทำในระดับนานาชาติ แต่ที่มันเลวร้ายยิ่งกว่าก็คือ นี่คือการปลูกฝังให้คนจากแต่ละชาติเกิดความเกลียดชังกัน เพื่อบรรลุผลประโยชน์ให้แก่ใครคนใดคนหนึ่งที่ดูแล้วไม่สร้างสรรค์เลยจริงๆ
YWORLD.